ประเทศ ภาวะโลกร้อน พลังงานทางเลือก ห้องสมุดต้นไม้ ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานเอกชนและภาครัฐหลากหลายองค์กร
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ ที่เราดำเนินการธุรกิจของเรามาเนี่ย เราเดินบนเส้นทางของอุดมการณ์นะคะ ที่ว่าด้วยร่วมสร้างสรรค์สังคม ร่วมสรรสร้างเยาวชน นั่นหมายถึงว่าเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจว่าสถานที่ของเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ resort ที่ให้บริการในด้านของบ้านพักและการบริการที่อบอุ่น ส่วนในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยเราค่อนข้างจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นมืออาชีพในเรื่องของการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมกลุ่มของผู้ใหญ่ หรือการทำกิจกรรมกลุ่มของเด็กๆนะคะ เพราะว่าเราทำงานเด็กๆเนี่ยเราทำมาประมาณ สิบ ปีแล้ว ซึ่งก็ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนเราทำได้หมดนะคะ แล้วก็เราค่อนข้างจะซีเรียสในเรื่องของเนื้อหาสาระ แล้วก็กิจกรรมว่าคนที่ผ่านการอบรมไปจากเราเนี่ยนะคะ จะต้องได้รับเนื้อหาครบถ้วน แล้วก็มีความสนุกสนานความประทับใจไม่รู้จบค่ะ